เหมือนมาสร้างปัญหาให้น้อง เดิมทีงานก็ล้นมืออยู่แล้ว พอมาออกสื่อนี้หนักกว่าเดิมอีก จิ๋วเอ้ย งานทุกวันนี้เดือนที่แล้วจบรถไปหน้าร้านกี่คันเนี่ย
โอ้พี่อาทิตย์ที่แล้วผมเดือนที่แล้วอ่ะผมจบไปประมาณยี่สิบกว่าคันกับสามสิบคันอ่ะ
เออ นี่คือเฉพาะรถใหญ่นะ
รถรถใหญ่อย่างเดียว
ยังไม่รวมสี่ล้อเล็กรถเออรถกระบะทั่วไป
ใช่ไม่รวมรถกระบะคือย่อยเลยอันนั้นงานย่อยเลย
เออ แล้วงานหลังร้านเป็นไงบ้าง
ทางร้านก็ส่งอ่ะตกเดือนหนึ่งประมาณสี่สิบลูก
โอ้ย
เป็นชุดนะเป็นประมาณสี่สิบห้าสิบชุดอ่ะ
เออความต้องการมันขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆแล้ว
มันเยอะมากจริง อืมใช่คือแบบเหมือนตอนนี้มันเป็นช่วงแบบกำลังกระแสมาแรง
วันหนึ่งหน้าร้านรับไปเต็มที่กี่คัน
วันหนึ่งเต็มที่เลยพี่สองคัน
รถใหญ่บรรทุกหนักรถสิบล้อเนี่ยนะ
ครับหกล้อสิบล้อเนี่ยวันหนึ่งสองคัน
เออ มีคันไหนวันนี้เข้ามาเจออีกแล้วนั่นร้านเลยมีขาจรมาด้วย
มีคาจอนี่
เออเฮอขายที่นัดไว้เป็นไงบ้าง
อ่าก็คันแรก คันนี้ก็จะเป็น Hino ครับ Dominator เจ โอ ห้า สองร้อยสิบแรง
เข้ามาทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็มา up step อ่าโบเดิมแปรผันก็ปัญหาเยอะก็ up step เปลี่ยนเป็นโบธรรมดาเลย
ปันนะ ค่าใช้จ่ายแพงไหม
ก็ประมาณยี่สิบห้าใบเทา
ห้าไปฮะ
ยี่สิบห้าใบเทา
ยี่ห้าไปทำเองเหรอ
ใช่ครับ
และคันสวยๆด้านหลังนี่ล่ะ
อ๋อคันนี้เลยก็อันนี้เทอร์โบขาดมาครับเทอร์โบเดิมเทอร์โบขาดมาก็โทรมาเมื่อคืนวันนี้ก็เข้ามาเลย
เออฮะ
แล้วเราจัดการให้วันนี้เลย
เรียกว่าจบในราคาที่จับต้องได้
ใช่ครับ
อุปกรณ์อะไรทุกอย่างเรามีครบอยู่แล้ว
เขามีพร้อมอยู่แล้วทุกอย่าง
งานลงกลึงทุกอย่างเราทำเองหมด
ทำเองหมดกึ่งเองหมดสดๆเลย
ถามจริงเอาเวลาที่ไหนนอนบ้างเนี่ย
โอ้พี่เรื่องนอนนี่เป็นเรื่องของเด็กเลย
แต่ยังคงรับลูกค้าอยู่ตลอด
ครับตลอดครับ
ติดต่อมาได้
ติดต่อไปได้เสมอ